เข็งจุ่มนี่เบิดเลยเบิดจุ่มเดียว
จุ่มเดียว
ไปเข็ง
โอ้
ใหญ่กว่าฝ่ามือ
เก้าขีดครับพี่น้องตัวเดียวเนี่ย
ตัวเดียว
ปลาเข็งครับ
หาตัวปลาดุกนี่ เดี๋ยวว่านะออกแล้ว
นี่ เออ ออกวะ ปลาเข็งนะครับพี่น้อง โอ้ ตัวละเก้าขีด
แบ่งกันผู้ละตัวกับพ่ออะไรไงปันเนี่ย
เออ
คนละได้ท้อ
พอได้ปีกพอได้บน
จริง
เอาพ่ออยู่พ่อกิน ถึงแล้วนะครับบ่อปลาครับ ตอนนี้กำลังเอาผักตบขึ้นอยู่ครับ
เงินปลาบ้าน
มาเรียบร้อย แต่ว่าปลาไปไหนล่ะไม่เห็น สวบ น้ำยางลึกเลยครับ
ตีเกลือยังยกอยู่
โอ้ยปลาแตกบึ้มๆเลย พี่น้องเอ้ยเต็มแห ผ้าแหปีนแล้ว
ถามเรื่องไปเข็มอยู่ตัวใหญ่ตัวไหนเข็มต่ำเงิน
รุ่นๆครับพี่น้อง โอ้เข่งแมบใหญ่เลย
สองสามตัว บังเดียวสี่ เบิร์ด
เป็นฝูง ไปเข่งใหญ่ครับพี่น้อง
โอ้ดูดูดูเห็นหางไหมเห็นหางไหม
โอ้ย
ปลาหมอคือหางใหญ่ใช่ไหม
โอ้ยมักไปเข่งเลยครับ
ปลาปลาเข็งจุ่มนี่เบิร์ดเลยเบิร์ดจุ่มเดียว
จุ่มเดียว
ปลาเข็ง
ตัวบน
ก็ที่ไหนบัน
ส่วนปลาเข็งไหม
ที่ไหนบันจะบอกได้
เปิดปลาเข็งนะครับนี่
ซ้ำขวดของ
โอ้ผมกับหาก็เคยเห็นเลยนะครับ เห็นแต่ตัวหน่อยน้ำพุงหน้าเนาะปลาขอนเนาะอันนี้อู้ แม่ใหญ่เนาะซัมฟาตีนนี่สุดยอดครับ ระวังเด้อมันมีเงี้ยงด้วยนะ
ปล่อยปล่อยปล่อยไปปล่อยกัน
เอาสิบบ้านถืออีกคือเก่าหรือ
ตายเก่า
เอาไปเข่งก่อนแล้วก็บ่เอาเด้อค่อยเอาลงน้ำก็ได้
ว่าแล้วตาย
มาแล้ว ตามผิดคนซะแล้ว
เอาไปเสียน้ำไว้เสียน้ำไว้
กอดตะกร้าให้แล้ว
ตายตายปล่อยปล่อยปล่อย เอาไปปล่อยซะตาบอดนี่เอาหนอนตาบอด
ปลาตาบอดอีกโอ้เฉพาะติดแห
นี่ตาบอด
ไหนก็ได้
ตาบอดตาบอด
หลังจากตัดทุเรียนครับมื้อนี้เสร็จแล้วครับ
ขอบตามัน
เออเลยเอาปลาไปกิน
ปลาไปกินครับมื้อนี้
แบ่งกันพูละตัวกับพ่อแล้วไงปะเนี่ย
เออ
อย่าหลายเลยท้อ
พอได้ปิ้ง พอได้ปิ้งพอได้ปน
จริง
กิน
เอาไปล้าง โอเค
เสียนโนดครับ
โอ้ตัวนี้แห้งจังจริงปลา
โอ้โจ๊ก
ปลาเข็งยักษ์
อีพออีเมียปลาเข็งตัว
วานปลานิ่นครับพี่น้อง
ตรงนี้ว่าสบาย
จอดเลย โอ้
สามตัว ปลากินสามตัว
เออ
ปลามาเบิ่งปลาเข็งตัวนี้ด้วย
เออ
พี่น้อง มึงรถฝ่ามือข่อยอ่ะ
ใหญ่กว่า
เอ๊ะ
โอ้ยใหญ่กว่าฝ่ามือข่อยตัวนี้ใหญ่แห้ง มึงเอาโอ้
เนี่ย วัดตัว
ใหญ่กว่าฝ่ามือข่อยมึงดูครับปลาเข็ง
ปลาเข็งใหญ่ครับพี่น้อง
ตัวเดียว
เดี๋ยวนะ
แม่บักใหญ่เลย
เบิ่งเด้อครับว่าจะกิโล
เบิ่งน้ำ เบิ่งน้ำหนักเบิ่งน้ำหนักเบิ่งน้ำหนัก
เอ้ย
อย่าตีอย่าตียอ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 
เบิ่งครับพี่น้อง
เกือบกิโลครับปลาเข็งตัวเดียว
เก้าขีด
ถ่ายไกลๆหน่อยถ่ายเห็นด้วยถ่ายเห็นไกลๆด้วยอ่าตัวเดียว
ใช่ไงขยายขยาย
มึงดูครับ
เก้าขีดครับพี่น้องตัวเดียวนี่
ปลาเข็งตัวเดียว
ปลาเข็งครับ
แอ่งตัวนั้นมันเนาะ
ผมไม่รู้ใหญ่
ปลาน้องนี่กินแซ่บครับผมเพิ่นเอาทุเรียนเลี้ยงครับ
อืม
เลี้ยงด้วยทุเรียน
เมื่อวานไม่ได้ถ่ายคลิปไอ้ปลาตกปลาสวายใช้เหยื่อทุเรียน
เออ ลืมลืม
เฮ็ดดูมือเนี่ย
ฮะ
เฮ็ดดูมือ
เห็นลืมเรื่องป่ะ
เฮ็ดดูมือ
มาแล้วครับเสียนโนดครับ
ตาย เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับ
เหลือครับบาท
ทำไมเอาฝนตีนแฮลอยแน่นอนเลยนี่
เจ๊หน่อยจะชูยังเม็ด
เม็ดเจ็ดสิบเจ็ดเม็ดเจ็ดสิบแปด
อ่าเม็ดเจ็ดสิบยกมือขึ้นพร้อมเนอะ
เม็ดเจ็ดเจ็ดเม็ดเจ็ดแปด
เมตรเจ็ดสิบเจ็ดเมตรเจ็ดสิบแปด
เม็ดเจ็ดสิบแปด
เราเอาเอามือเอามือทัดลง
โอ้ย อะไรนะปลาไหลเจาะรูเปล่านะเรียนเห็นรูไหมนะปลาไหลเจาะรูไว้นะครับ
โอ้นี่เหรอ
อืมเปลี่ยนไปเลยเผื่อไม่เกียดพร้อมไหม
สงสัย
หยุดหยุด
คือมิสซีรีเลย
ตรงปลาเขียงหรือไปสักอย่างนะตามหยุดหยุดอยู่ ดี
คือมิสซีรีเลย
ปลาเข็ง นี่แหละ
โอ้ยมีแค่สองสามตัวนี่
นู่น นู่น นู่นนู่น
กูมาสวายอีกเหรอ
นี่ปลาดุก
ดุกดุกดุก
ปลาดุกปลาดุก
เฮ้ย
ปลาดุก
เฮ้ย
จับไปจับไป
ตัวแล้วเห็นตัวแล้ว
ตัวเบียกอะไรก็จับไป
เห็นตัวแล้ว
ไม่ได้อย่าเพิ่งยกขึ้นมา ยกขึ้นเลย
โอเค มากตัวปลาเข็งเนี่ย ตัวใหญ่ดี
หาตัวปลาดุกก่อน เจอแล้ว
ได้แล้วบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวตีนแหมันนี่อยู่
บ่ข่อยสิดึงเจ้าถือมานำเลย
เดี๋ยว
เออ
หาตัวปลาดุกอยู่นี่ อย่าว่านะออกแล้ว
บ่ออกเนาะ
โอ้นี่
บ่ออกบ่ออก
เดี๋ยวเดี๋ยวมันติดตรงไหนทำไมตัวมันอยู่ข้างนอกตัวอยู่ข้างนอกเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ๊ะ
เอา
อิหยังมันปักบ่
มันตีนแหมันลอยนี่ตีนแหมันลอย
ปักมือบ่ เงียงปักมือบ่
บอบอ
แสดงว่าเงียงมันปักเด้อ
บอมันแหมันลอย
โอ้
ตีนแหมันลอยนี่ปลามาเนี่ย
โอ้ย
บ่แม่นตัวนี้ตัวใหญ่ คนละตัว
ลูกยักษ์ครับ
อืม
นี่แหละตัวที่เห็นขึ้น
นี่
คนละตัวกับตัวที่ข่อยว่าใหญ่
ตัวตัวนั้นมันอยู่ในแหนั่น
อืมตัวไหนอยู่ในแหนั่นน่ะ
ปลาดุกยักษ์ครับ
โอ้ย เฮ้ย
โอ
เห็นแล้วปลาดุก
อุ้ย
้ยสู้รุ่นรุ่น
ซ้ำกันปั๊บ
เห็นแล้วปลาดุก
อันนี้เขาเรียกปลาเค็ง
ใหญ่หลาย
ไงไร
ปลาเข็งนะครับพี่น้อง โอ้ ตัวละเก้าขีด เกือบโล ขังไว้ก่อน
ไม่นะเตี้ยแต่ปลาหมอสองรอบ
เอ้พี่น้อง พอได้ปิ้งกันเลยครับ สุดยอดเลยครับมื้อนี้ เซียนโนดครับ
เออไหนครับพี่เรา ไหนครับ
เซียนโนดครับผมเบ้ย <laughs> นี่ เออ ออกวะ กลับแล้วครับพี่น้องครับ ตัดทุเรียนเสร็จมาวางปลาครับเนี่ยเพื่อผลงาน หมดบ่อแล้วบ้างนั้น <laughs> เอาพ่ออยู่พ่อกิน